คำเตือน หากใจไม่แข็งห้ามดูรายการบ๊อกVlog เพราะคุณจะโดนตกเป็นทาสน้องๆแบบไม่รู้ตัว ถ้าไม่เชื่อลองชมรายการได้เลยครับ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมป๊อปปี้นะครับกับรายการ บ๊อกVlog X Dog Show แน่นอนครับว่าวันนี้ได้ยินเสียงผมก็ต้องมีเรื่องหมาหมามาแนะนำอย่างเคยครับโอ้โหนี่ขนาดว่ายังไม่หมดเดือนกุมภาพันธ์ทำไมมันร้อนขนาดนี้ขนาดเรายังร้อนแล้วเหล่าเจ้านายที่มีขนปุกปุยของเราล่ะจะไม่ร้อนเหรอพอเห็นอากาศร้อนๆแบบนี้ครับทำให้น้องหมาเนี่ยทั้งอ่อนเพลียมีอาการหอบไม่ร่าเริงวันนี้ครับผมเลยตัดสินใจนำ5ผลไม้คลายร้อนมาฝากกันครับว่ามีอะไรบ้างไปติดตามชมกันเลยครับอย่างแรกก็คือแตงโม อย่างที่รู้กันนะครับว่าแตงโมเนี่ยเป็นผลไม้ที่มีน้ำเยอะและยังเป็นผลไม้ที่มีฤทธิ์เย็นจึงช่วยปกป้องอาการขาดน้ำได้เป็นอย่างดีครับทั้งยังมีทั้งเส้นใยวิตามินสูงเวลาเอาไปให้น้องหมาเนี่ยแนะนำเลยนะครับว่าหั่นเป็นชิ้นเล็กๆครับจะเอาเข้าตู้เย็นก็ได้เพิ่มความสดชื่นให้กับน้องๆแต่อย่าลืมนะครับว่าดูให้ดีเราหั่นเอาส่วนเปลือกออกไปแล้วหรือยังเพราะว่าต้องหั่นออกให้หมดนะครับรวมถึงเมล็ดก็ต้องหั่นออกเช่นเดียวกันเพราะถ้าไม่เอาออกเนี่ยอาจเกิดการอุดตันในลำไส้ของน้องได้นะครับ อย่างที่สองครับกีวี เชื่อนะครับว่าหลายคนเนี่ยน่าจะชอบรสชาติเปรี้ยวและสดชื่นของกีวีเป็นทุนเดิมอยู่แล้วแต่ไม่ใช่ว่ามีแค่รสชาติที่มีความเปรี้ยวอย่างเดียวนะครับเพราะกีวีเนี่ยเป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุอีกมากมายเลยทีเดียวทั้งวิตามินซี อี ลูทีน โฟเลตโพแทสเซียมใยอาหารและสารฟลาวานอยด์ครับที่ช่วยป้องกันการเสื่อมสภาพของร่างกายโดยเฉพาะเรื่องของการมองเห็นของน้องหมานั่นเองครับ ต่อมาครับกล้วยไม่บอกก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นผลไม้ที่เป็นที่โปรดปรานของน้องๆอย่างมากเลยนะครับซึ่งมีประโยชน์สูงด้วยอย่างผมเองเนี่ยก็ทานทุกวันครับเพราะเขาบอกว่ากล้วยจัดเป็นยาอายุวัฒนะที่ทำให้อายุยืนยาวมีวิตามินแร่ธาตุที่จำเป็นต่อร่างกายอยู่เยอะเลยครับโดยเฉพาะโพแทสเซียมซึ่งเป็นส่วนสำคัญนะครับที่ช่วยให้ระบบต่างๆของร่างกายเราทำงานได้เป็นปกติดีครับบอกเลยว่าสุดยอดมากๆผลไม้ชนิดต่อมาครับแอปเปิ้ล นอกจากอร่อยสดชื่นให้รสเปรี้ยวหวานและยังมีประโยชน์แอปเปิลนะครับมีทั้งเบต้าแคโรทีนวิตามิน A วิตามิน C มีเส้นใยไฟเบอร์สูงช่วยเรื่องระบบการย่อยอาหารและการให้แอปเปิลสดต่อน้องหมาเนี่ยยังสามารถช่วยทำความสะอาดฟันน้องหมาได้ขณะที่เคี้ยวช่วยเรื่องสุขภาพฟันและเหงือกสำหรับน้องหมาสูงวัยด้วยนะครับแต่ก็ต้องดูให้ดีนะฮะเราเอาเม็ดออกหมดแล้วหรือยังนะครับอันนี้ไม่ใช่แค่น้องหมารวมถึงมนุษย์ด้วยนะครับก็ไม่ควรทานเช่นเดียวกัน และปิดท้ายครับกับสับปะรดครับ นี่ต้องบอกเลยว่าสับปะรดจัดเป็นผลไม้เพื่อสุขภาพ อุดมไปด้วยแร่ธาตุและวิตามินต่างๆจำนวนมากเลยครับ คาร์โบไฮเดรต วิตามินซี วิตามิน B1 B2 B3 B5 B6 โอ้โห เกือบครบเลยนะครับ รวมถึงแคลเซียม โพแทสเซียม ซึ่งมีประโยชน์ต่อร่างกายและสุขภาพของน้องหมามากๆ ที่สำคัญครับ สับปะรดยังมีเอนไซม์โบมิเลน เป็นเอนไซม์ย่อยโปรตีนช่วยระบบการย่อยอาหารของน้องหมาทำให้ระบบขับถ่ายปกติดีครับ เป็นยังไงล่ะครับ ให้กินสดๆก็ว่าอร่อยแล้ว แต่ถ้าจะให้เพิ่มความสดชื่นเข้าไปอีก แก้กระหายคลายร้อนก็ต้องมีการเอามารังสรรค์เป็นเมนูที่น่าทานขึ้นไปอีกครับ วันนี้ผมเลยมีเมนูแนะนำง่ายๆ ทำตามได้สบายๆเลยนะครับ กับสมูทตี้ฟรุตตี้โยเกิร์ตครับ สูตรสำหรับน้องหมากินได้เหล่าทาสก็กินดีเช่นเดียวกัน วิธีการทำง่ายๆครับ แค่เลือกเอาผลไม้ที่น้องหมาชื่นชอบ ลงเครื่องปั่น เติมโยเกิร์ตรสธรรมชาติเข้าไปเพื่อเพิ่มความเข้มข้น จากนั้นเอาเข้าตู้เย็นสัก 2-3 ชั่วโมง แค่นี้ครับ แค่นี้จริงๆ ก็เสร็จแล้วครับ ง่ายไหมล่ะฮะ แก้กระหายคลายร้อนให้กับน้องหมา แล้วก็ตัวเราสามารถทานได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ถ้าแม้ว่าผลไม้ต่างๆจะมีประโยชน์และดีต่อสุขภาพของน้องหมาแล้ว แต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการควบคุมในการกินให้น้องด้วย เพราะในแต่ละวันก็อย่าทานมากเกินไป จะส่งผลต่อน้ำหนักของตัวน้องได้ เพราะในผลไม้มีน้ำตาลเป็นส่วนประกอบนั่นเองครับ และสำคัญใครที่อยากหาความบันเทิง อยากหาที่เที่ยว หรือที่กินหรือที่ทำกิจกรรมอีกมากมายนะครับ สามารถติดตามเราได้นะครับ ในรายการ บ๊อกVlog ที่ YouTube และ Facebook Thailand International Dog Show ครับ และอย่าลืมกด subscribe และกดติดตามให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับ ไม่รู้จะอ้อนวิธีไหนแล้วช่วยกดหน่อยนะ ส่วนใครครับที่มีกิจกรรมสนุกๆอยากให้เราไปทำก็สามารถ inbox มาบอกเราได้ เหมือนเดิมครับ เรายังคงคัดไฮไลท์สนุกๆลงไปใน TikTok dogshow_pet variety สำหรับวันนี้ EP นี้ความสนุกมีเท่านี้ครับ เจอกันใหม่ EP หน้า บ๊ายบาย